ก็มากราบไหว้นมัสการ พระเจ้าห้าพระองค์ที่วัดดอยพระฌานนะครับ วันนี้ผมจะตีฆ้องโม่งด้วยนะครับ แล้วก็ว่า คาถาด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนะพุทธตังโสอิโสตังพุทธปติอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนะพุทธังโสอิโสตังพุทธปติ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนะพุทธตังโสอิโสตังพุทธปติ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนะพุทธตังโสอิโสตังพุทธปติ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิ เมนะพุทธตังโสอิโสตังพุทธปติ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนะพุทธตังโสอิโสตังพุทธปติ น่าจะเก้าครั้งนะครับ แขวนของมงครับ โอเคครับ เจ้าห้าพระองค์ นะครับ